ครับ นี้แลกกาครับ เครื่อง สองสี่นะครับวันนี้ รถชอโด่งนะครับ <coughs> นี่รถชอโด่งนะครับโซนด่านเกียนนะครับ ครับ เออพอดีเพิ่งมาจากงานบุญนะครับ วัดดอนเกตนะครับ ทีมงานก็นั่งกินเหล้ากันอยู่นะครับ
บอกสรรพคุณรถด้วย
อันนี้ล็อกกี้นะครับ
สวัสดียังอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วน
สวัสดีครับผมดั้มซิ่งดินด่วนครับ อ่าคันนี้เครื่องร้อยเจ็ดห้านะครับเกาะโบนะครับคันนี้ พอดีเพิ่งมาจากงานบุญนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็ฉลองครับจากหลังจากงานบุญนะครับ หลังจากงานบุญเสร็จ ก็มากินเลี้ยงครับ ครับ สุดจัดครับ บรรยากาศดีมากครับแถวนี้ หลังจากงานบุญก็มาที่ อ่าที่นี้ก็คอนลีนะครับ แถวนี้ กล้องหนาไงวะกล้องหนาครับเคย นี่รถเสียโก้นะครับรถเสียโก้ บ้านด่านเกียนครับ นี่รถเสียตุ้ย อ่าวันนี้ก็หลังจากงานบุญก็มากินฉลอง กันสักหน่อยครับนานๆทีรวมกันนะครับ ทีมงานคุณภาพนะครับ ครับสวัสดีครับ ลง เป๊ะ
เครื่องอีซูโต้ย
ไอ้
ฮะ
ฟอกนาไงฟอกนาได้ไหม
หอนหอนหอนหน่อย ฟังเสียงทุกคันเลย แม่จัดให้ทุกคันเลยเว้ย <laughs> เจ้าของก็ด่าแล้วเว้ย <laughs> อู้ รัวๆหน่อยรัวๆหน่อย รัวๆ กดรัวๆ เฮ้ย เฮ้ยคันไหนอีก อันนี้เครื่องอีสุเหรอ
อันนี้ไหมอันนี้ไหม
อีสุหัวอยู่ดี
ทุกคันไหมคันนู้นนะ
เฮ้ยลองดูดิ เกียร์เกียร์ค้างเปล่า ว้าย ฮะ เอา
เด็กน้อยนอน
เร็ว
ตื่นแล้ว
อยู่บ้านเสียตุ้ยครับผมนี่ เอ็น ที อาร์ โหดๆครับ สวยจัด ไม่ได้มานานแล้วครับ เคยมารีวิวรอบหนึ่งอยู่ คันนี้ได้โหดสุด ตอนนี้เขามีงานมิทติ้งเล็กๆครับนี่ครับ มีแต่คันหล่อๆสุดๆทั้งนั้นครับ จัดจ้านย่านโคราชนะครับ เอ่อ โชคชัยอำเภอโชคชัยครับ โอ้โห ร้อยเจ็ดห้าครับ โอ้ โอ้ย คันนี้นี่สายควันของแท้เลย แหมไปดูคนเบิ้ลหน่อยสิ ไหนดูคนเบิ้ลหน่อย อู้ เปิดลูกชายวะไหนลองใหม่สิลอง โอ้ สุดเลยคันนี้ร้อยเจ็ดห้าเท่านั้นครับ แต่ว่าพลังนี่ โอ้โห เกินสองร้อยครับ นี่ โอ้โห โอ้งานสวยมากครับดูครับ สองพันห้าครับ ไม่ถึงสามพันนะสองพันห้าครับ ประเทศไทยโคราชนะครับ โอ้ อันนี้น่าจะ ทำร้านเดียวกันครับเอ่อชุด ไฟนะครับ ร้านเดียวกันกับคันเมื่อกี้ คันนี้นี่ กำลังจะ ทำ ชอโดงจัดเต็ม จัดจ้านย่านบ้านนอกนะครับ บางฝุ่นนี่ก็ประมาณสักสามสิบเซนได้นะ พอดี ชุดไฟหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกชั้นครับ ทีมงานกำลังถอน เอ่อน้ำชา ตราเสือ นี่กันนี่เรียงกระจกได้สวยดีนะ มันโค้งวืด นะ เรียงได้สวยดีนะครับ ร้อยเจ็ดห้าครับ หกเกียร์นะครับ รู้สึกคันนี้นี่ช่วงล้อจะสั้นนะ ประมาณสักสามเมตรสี่สิบห้าได้ สั้นช่วง กระบะประมาณสามเมตรแปด ถังน้ำมัน กี่ลิตรนี่ ห้าสิบลิตรได้ครับ โอ้ยังไม่ได้ฟังเสียงคันนี้เลยนะ ยังถือว่ายังสวยอยู่นะคันนี้นะครับ มารอบที่แล้วก็สภาพนี้นะครับ มารอบนี้ก็สภาพเดิม เสียตุ้ย โอ้ไฟท้ายชุดนี้เท่าไหร่ครับ นี่แหละที่ผมจะซื้อมาใส่เจ้ายักษ์นะครับ น่าจะประมาณแบบนี้เลย ลูกเพ่ ยกหัวดูเครื่องหน่อย หัวอยู่ดีแต่ว่าเครื่องนี่อีสุนะ ดูการเกาะโบหน่อย
ดูฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นโบโบฝั่งนู้น
ฮะ ดูคนยกก่อน อุ้ยหนักเหรอหัวตอนเดียวทำไมมันหนักเท่
นักของครับ
โอ
นัก้พวกขวดพวก
อุ้ยใครเกาะให้นี่ ป๊าดพี่น้อง ไม่ธรรมดาเลยโบอินเตอร์ครับ โบใหญ่ซะด้วยครับ โบอะไรโบของอะไร ฮะ โฮเซต อือ ลูกบักเอฟเลยไหม โอ้โห ดูไดไดชาร์จครับใหญ่มาก โบอินเตอร์ครับ ต้นท่อซิ่ง อู้ดู แม่ สุดยอดเลย ร้อยเก้าห้าใช่ไหมนี่
ครับ
ร้อยเก้าห้าเกาะโบเป็นเท่าไหร่
สองสี่
สองร้อยสี่สิบเหรอ
ครับ
โอ้โห คันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ยก
เฮ้ยยกดูสิ
เจม
ยกได้ไหม
ยกค่อยยก มายกเป็นยกหัวไฟฟ้าครับที่เป็นหัวไฟฟ้าครับเดี๋ยว
โอ้ยกไฟฟ้าเลยเหรอ
ครับใช่
ต้องเปิดสวิตช์ไหม
เป็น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 สปริงไงครับ ยกวะ
ยกได้ไหม
แบตพอไหม แบตพอไหมหัวไฟฟ้าเนี่ยนะ เดี๋ยวไปนะครับ
เต่าเดินดิน
ดูดู ดูน้ำมันเยอะไหม
ล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้าเกาะโบ
อันนี้เรายก เอาหัวเรือเอาดำลงไหมแล้วเอาดำลงทำไมล่ะ อ๋อ
นายกยังไง
เดี๋ยวเป็นเป็นไฟฟ้า เร็ว
เฮ้ย
กดได้ไหม
เป็นเปล่าเนี่ย
กดยังกดกดยัง กดยัง
<laughs> ใช่เหรอเฮ้ยให้เจ้าของยก
กดยัง โคตรนักเลยหัวเนี่ย
โอ้โห อุ้ย อุ้ยมันยกยากขนาดนี้เลยเหรอ
โคตรโหดนักเลยอ่ะ แต่มันเป็นไฟฟ้ามันนี่ครับเห็นมันหน่อย
อืม โอ
ฟ้าคือตั้งกลางมันจะขึ้นเร็วเลย
้ อันนี้โบเดียวกันไหม
ไม่อันนี้อันนี้มันน้อยกว่าครับ อันนี้ไม่มีอินเตอร์คันนี้
คันนี้ไม่มีอินเตอร์
ครับเนี่ย
แบบแห้งเลย อื
อันนี้ไม่มีอินเตอร์มีแล้ว
มนี่ครับร้อยเจ็ดห้าถ้าร้อยเจ็ดห้านี่ไอเสียจะอยู่ฝั่งนี้ครับ ถ้าร้อยเก้าห้าไอเสียจะอยู่ฝั่งนู้น อีสุ
อันนี้มันไม่มีเตยอันนี้เกาะสด
อืม ไม่มีอินเตอร์
อันนี้สดเกาะสดเลย
เอาละครับ โอเคครับ ก็ bye bye ครับ คลิปนี้นะครับ ฟังเสียงโหดๆกันไปแล้วนะครับ วันนี้จัดโต๊ะจีนนะ นี่ <laughs> เสียตุ้ยจัดให้ครับ เอา bye bye เดี๋ยวขอตัวไปกิน ต้มไก่ครับ ต้มไก่ สวัสดีครับผม bye bye